สวัสดีครับ วันนี้เราขอเสนอถังเก็บน้ำพร้อมปั๊ม รุ่น Cortecia ที่มาพร้อมกับปั๊มน้ำภายในตัว ในการติดตั้งถังแบบทั่วไป จะต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างมาก ในการต่อท่อออกมา พร้อมกับติดตั้งปั๊มน้ำซึ่งไม่เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ถังเก็บน้ำพร้อมปั๊มของเราไม่ต้องเสียพื้นที่ในการติดตั้งปั๊ม หรือต่อท่อให้ยุ่งยาก สามารถติดตั้งได้ง่าย และยังแข็งแรงทนทาน เหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราก็ทำได้ครับ ถังเก็บน้ำของเรามาพร้อมคุณสมบัติพิเศษดังนี้ ปลอดภัยไร้สารพิษ วัสดุเนื้อเดียวไม่อัดโฟม กันตะไคร่น้ำ แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม มาตรฐาน ISO UV ทึบแสง 100% ได้รับรองมาตรฐานถังเก็บน้ำมอก.